เทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองการประปา จัดกิจกรรม Kick Off พัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบ เพื่อการผลิตน้ำประปาของเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อสนับสนุนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย มุ่งเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างพอเพียง และปลอดภัยต่อการอุปโภคบริโภคค่ะ ที่โรงผลิตน้ำประปาเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันจัดกิจกรรม Kick Off พัฒนาทำความสะอาด โดยรอบโรงผลิตน้ำประปาของเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดเก็บขยะตัดหญ้า โดยรอบของโรงผลิตน้ำประปาเทศบาลเมืองลพบุรี โดยการดำเนินการในครั้งนี้ เป็นการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่ได้กำหนด ห้า นโยบายหลัก ที่จะนำไปสู่เป้าหมายการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข เพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นทั้ง สาม ด้าน ได้แก่ด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และด้านความสะดวกสบาย โดยมี ห้า นโยบายหลักประกอบด้วย การจัดระเบียบสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพล การปราบปรามและป้องกันยาเสพติด การสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชน การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในส่วนของนโยบายด้านที่ ห้า น้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบ เพื่อการผลิตน้ำประปา เพื่อพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบ ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยกองการประปาเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยร่วมกันปรับภูมิทัศน์โดยรอบของโรงผลิตน้ำประปาของเทศบาลเมืองลพบุรี ปัจจุบันกองการประปาเทศบาลเมืองลพบุรี ผลิตน้ำประปาประมาณวันละ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และตำบลพรหมมาศบางส่วน ตำบลโพเก้าต้นบางส่วน โดยใช้น้ำจากคลองอนุสาสนนันท์ ชัยนาทป่าสัก ในการผลิต ซึ่งจะนำมาผ่านกรรมวิธีการผลิตน้ำประปาเทศบาลเมืองลพบุรี ด้วยขั้นตอนต่างๆ โดยแต่ละขั้นตอนการผลิตน้ำจะมีการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพตลอดเวลาก่อนจ่ายน้ำเข้าสู่ระบบท่อ เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำประปาที่ผลิตโดยการประปาเทศบาลเมืองลพบุรีมีคุณภาพที่ดี ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ